ในคลิปที่3นะครับคลิปนี้จะ เป็นการทดลองในบ่อจริงเลยนะครับซึ่ง กล่องตัวนี้นะครับที่ได้ทำการ แก้ไขวงจรใหม่นะครับในคลิป แรกและก็คลิปที่2ที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทำการเปลี่ยนกล่องนะครับโดยปั๊มเดิมที่ใช้อยู่นะครับก็ได้มีการหย่อนลงไปที่บ่อบาดาลแล้วนะครับตอนนี้หย่อนไปทั้งหมด6ท่อน นะครับโดย ท่อที่ต่อขึ้นมาเป็นขนาด1นิ้วใส่เช็ควาล์วนะครับแล้วก็ต่อไปที่ สระนู่นนะครับ ทีนี้เราจะมาดู อัตราการไหลของน้ำที่อยู่ <coughs> ใกล้ๆท่อกันก่อนนะครับโดยแรงดันนะครับที่ทำการต่อจากแผงมืดมาก นะครับ สายหลุดนะครับสักครู่นะครับแรงดันที่มาจากแผงตอนนี้ 46 โวลต์ประมาณนี้นะครับ เป็นแรงดันที่ได้จากแผง300 วัตต์1แผงนะครับ คือแผงนี้นะครับ แผงเดียวนะครับ แผงเดียว นะครับ ตอนนี้ต่อแผงเดียวนะครับอันนี้คือสายของแผงนี้นะครับยังไม่ได้ต่อ นะครับ ต่อแผงเดียวก็คือไฟที่ได้คือจากแผงนี้ นะครับ ทีนี้มาดู พร้อมกันนะครับว่า ปั๊มจะทำงานได้หรือเปล่า นะครับ ที่หน้าจอก็จะโชว์แรงดัน 45 โวลต์นะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่ 2,200 รอบ 4.8 แอมป์ 225 วัตต์ 46 โวลต์นะครับเสียงน้ำไหลแล้วครับ นะครับ อันนี้คือปริมาณน้ำที่ออกจากท่อ1นิ้วนะครับก็ลักษณะนี้เลย นะครับทำงานได้นะครับ ปั๊มรุ่นใหญ่นะครับโมใช้กับ1แผง ทำงานที่38 โวลต์ขึ้นไป นะครับทีนี้เราจะมาทำการต่อท่อ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับทีนี้เราจะตามไปดู นะครับที่ปลายท่อ นะครับ โดยท่อทั้งหมดที่ทำการวางระบบ ไปจนถึงสระตรงนู้นนะครับ ต่อทั้งหมด15 เส้น นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดต่อเพื่อให้เร็วขึ้นนะครับ นะครับทีนี้เรามาถึง ปลายทางของ กระแสน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำ เดี๋ยวก่อนนะครับมันจะพังหรือเปล่านะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลนะครับ นะครับ จากท่อ1นิ้วนะครับ ก็ยังมีอากาศอยู่บ้าง นะครับรอสักครู่ นะครับน้ำในสระนี้นะครับเมื่อก่อนจะขุ่นมาก เปิดอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ น้ำในสระเพิ่มขึ้นจากขุ่นกลายเป็นใส นะครับนี่ครับนี่คือปริมาณน้ำที่ได้นะครับท่อ1นิ้วนะครับดูแบบขนานเลยนะครับ1แผงได้น้ำเท่านี้นะครับ เปิดทั้งวันนะครับกับงบประมาณ ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ หน้าแล้งน้ำลดนะครับปั๊มชัก นะครับปั๊มผิวดินสูบไม่ขึ้นนะครับ ซัมเมอร์เท่านั้นนะครับที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้